สวัสดีครับ อูหมอดูจิตอาสาพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมา จิตอาสาทำความดีคืนสู่สังคมกันนะครับ ครับ วันนี้เราจะเข้าภาคพยากรณ์ของ ชาวราศีกรกฎที่มีการย้ายของดาวศุกร์นะครับผมดาวศุกร์คือเลข6ตรงนี้ครับผม ในช่วงวันที่ 27 กันยายนถึง 31 ถึง 21 ตุลาคม 2565 นะครับ มีการย้ายของดาวศุกร์จะเข้าในตำแหน่งนี้ในช่วงเวลานี้นะครับผม ครับจะมีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นบ้างสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ชาวราศีกรกฎนั้นอยู่ตรงไหน ราศีกรกฎนั้นอยู่ตรงนี้ นี่นะครับผม ครับส่วน ธาตุประจำของชาวราศีกรกฎที่เป็นเกษตรนั้นคือ 2 ครับ ชาวราศีกรกฎนั้น มี character เป็นเลข 2 เลข 2 คืออะไร คือความใจอ่อน คือความเข้าใจคนอื่นง่าย คือความขาวสะอาด เนียน ครับผม นี่คือชาวราศีกรกฎนะครับอ๋อลืมบอกไป พวกที่ดูหนังแล้วก็นิดเดียวรู้สึกใจอ่อนปุ๊บง่ายๆนี่ครับชาวราศีกรกฎนะครับ ครับมาดูกันว่าชาวราศีกรกฎจะเกิดเกณฑ์อะไรขึ้นบ้างนะครับผม อันดับต่อมา ดาวศุกร์ที่ย้ายเข้ามาเข้าภพเรือนที่เท่าไหร่1 2 3 3นี่นะครับภพ เรือนชาวราศีกัน ภพเรือนนี้คืออะไร ครับ เป็นภพที่3เรียกว่าสหัชชะสหัชชะคืออะไร คือการติดต่อสื่อสารคือการเดินทาง การเดินทางการติดต่อสื่อสารนั้น มีดาวเลข6เข้ามาละ แสดงว่า1เข้ามาดูต่อนะครับยังไม่แสดงว่าดีกว่า ส่วนภพเกษตรนั้นมีอะไรบ้างของชาวราศีกรกฎ ที่จะเกิดขึ้นในตรงนี้ ครับชาวราศีกรกฎนะครับผม ชาวราศีกรกฎ ชาวเลขของเกษตรคือภพลาภะ แล้วก็ภพพันธุ ครับ ลาภะ เข้าอยู่ในภพสหัชชะ ดังนั้นถ้ามาเปรียบเป็นเรื่องของเงินทอง ครับการทำงานของชาวราศีกรกฎนั้น จะส่งผลให้ได้ลาภได้ผลดี ต้องเกิดมาจากการพูดจาการติดต่อสื่อสาร การดีลงาน หรือการเดินทาง ฉะนั้นจะทำให้ ชาวราศีกรกฎนั้นได้เงินได้ทอง เป็นโอกาสดีๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ฉะนั้น ใครที่จะรอดีลงานอยู่ เซลล์คนไหนที่เตรียมพร้อมจะออกไป หาลูกค้าอยู่ไปรับออเดอร์ใหม่อยู่ครับลักษณะนี้ช่วงเวลานี้ชาวราศีกันนั้นเป็นต่อคู่แข่ง มากมาย และการเดินทางก็เช่นกัน การเดินทางต้องไปจังหวัดนั้นต้องไปจังหวัดนี้ ก็ส่งผลที่ดี ให้เกิดความสำเร็จ เกิดลาภเกิดผลได้ดีแน่นอนครับ ครับต่อมา พอเราดึง อีกเรื่องหนึ่งก็คือภพของพันธุ ที่จะเข้าสหัชชะแล้วก็เกิดมีดาวศุกร์มาอยู่ตำแหน่งนี้ ฉะนั้น ดาวศุกร์ตำแหน่งนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งนิดนะครับ ในตามตำราแล้วก็คือ แย่การเงินเสีย แต่พอดี ดาวศุกร์นั้น เป็นดาวศุภเคราะห์เขาเรียกว่าดาวดีต่อให้เข้าตำแหน่งที่ไม่ดี ก็อาจจะมีเสียนิดหน่อยแต่ท้ายที่สุดแล้วรวมๆแล้วดีมากกว่าไม่ดีแน่นอนครับ สำหรับคนที่อยากจะ กู้ยืมเงินหรือว่าอาจจะต้องแบมือขอพ่อขอแม่อยู่ ลักษณะนี้ก็คือ พอพบเข้าลักษณะครอบครัว เข้ามาจากการแล้วก็มีการติดต่อสื่อสารเรื่องการเงินเนี่ย ก็นิดก็อาจจะตอบว่าโดนด่าก่อนสักทีหนึ่งแต่ท้ายที่สุดก็ได้ จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับเกี่ยวกับการเงิน ติดต่อไปขอร้องไป ไปขอยืมขอกู้นะครับ หรือขอเลยก็ได้ มีโอกาสที่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่นั้นจะช่วยชาวราศีกรกฎได้เป็นอย่างดีครับ สำหรับชาวราศีกรกฎมาต่อเรื่องของความรักบ้างเพราะเนื่องจากดาวศุกร์นั้น ให้นิยามกันก็คือการเงิน กับความรักของสวยงามครับในเรื่องของความรักนั้น ชาวราศีกรกฎนั้นเข้ามาในภพของสหัชชะ คือการติดต่อสื่อสาร หรือสังคมก็ได้ ครับ ขออีกอันนึงก็คือเพื่อนฝูง ครับ ฉะนั้นชาวราศีกรกฎ มีเลขความรักขึ้นมาในหมู่เพื่อนฝูง การแปลมันแปลไม่ได้ออกเลยอย่างอื่นก็คือ อาจจะมีการพบรักกันในเพื่อนฝูง พบ ที่สองนี่อาจจะเป็นเพื่อนสมัยเก่าๆ สมัยที่เคยเรียนกันมา เพื่อนตั้งแต่สมัยยังเยาว์ก็ได้ครับ เพื่อนที่เคยปิ๊งกันมาก่อนตั้งนานแต่โอกาสที่ ยังไม่ประสบความสำเร็จ อันนี้ชาวราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์ที่จะ พบรักกับคนที่เคยคุ้นเคยกันมาตั้งแต่วันนานวัย เนื่องจากภพนี้เป็น ถ้าเปรียบกับการศึกษานั้น เป็นการศึกษาชั้นต้น ส่วนภพฝั่งตรงข้ามนั้นเป็นการศึกษา ช่วงของปริญญาหรือสูงกว่านั้นครับ ก็มีเกณฑ์ได้เลยครับทันทีว่าจะพบรัก หรือมีการติดต่ออาจจะปิ๊งกันกับเพื่อนฝูงที่อยู่ในช่วงวัยเด็ก จนถึงมัธยมประมาณนี้ครับ ครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่น่าจะดีสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ เมื่อกี้ที่เราคุยกันถึงว่า ภพนี้คือภพเกี่ยวกับการศึกษา ภพเกี่ยวกับ การศึกษาเมื่อวัยเยาว์ สำหรับน้องๆคนไหนที่ ชาวราศีกรกฎที่ยังเรียนอยู่ ครับ โอกาส ที่จะสอบ ได้คะแนนดีๆ มีเกณฑ์ที่ดีๆ ครับ โอกาสนั้นมาถึงแล้ว หรือจะไปสอบเข้าที่ไหนก็ตาม สอบแข่งขันชิงทุน นะครับ นี่มีโอกาสที่ดี เนื่องจากเราก็ไม่ได้ดูที่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ เนื่องจากในภพตรงข้ามกันเกี่ยวกับการศึกษาเช่นกัน ครับ ตรงนี้มีดาวตรงนี้แหละรออยู่ ครับ ส่งผล กระทบที่ดีอย่างยิ่ง ทั้งน้องๆคนไหนทั้งวัยยังเยาว์อยู่หรือ เรียนรับระดับมหาลัยไปแล้วก็ตามครับ เกณฑ์ที่จะ ประสบความสำเร็จ ที่จะทำให้การศึกษานั้นก้าวหน้านั้นได้เป็นอย่างดีครับ ขอให้น้องๆทุกคนชาวราศีกรกฎนะครับ โชคดีนะครับในเรื่องของการศึกษาครับ ครับ และนี่ก็คือภาพรวมๆนะครับผมของชาวราศีกรกฎ ว่ามีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ อย่างไรก็ตามผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมและทีมงานทุกๆคน ที่จะสรรสร้างคลิปดีๆออกมานะครับ เดี๋ยวมีดาวอะไรย้ายเดี๋ยวผมมาทำกันต่อ ครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก่อนจะจากกันไปครับ การมีเมตตามีน้ำใจกัน การให้อภัยกัน 3 สิ่งนี้นะครับ ในสังคมเราจะทำให้สังคมเราน่าอยู่อีกเยอะนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ